ตอนนี้ก็เวลาจักโมงเนาะ เช็คสัญญาณ เวลาก็ใกล้เคียงกันเนาะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งยามแลงนะครับพี่น้องครับ ทักทายสวัสดีปีใหม่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 13 นะฮะ ทางเมืองไทยเมืองลาวเขาเจ้าก็น่าสิเที่ยวสิเล่นกันเนาะพี่น้องครับ ก็สิมีความสุขนะครับพี่น้อง ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็เที่ยวแบบสนุกๆ นะฮะทุกคนนะครับ ปีนี้ก็จัดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะครับ ทางเมืองไทยแล้วก็ทางลาวนะครับผม เขาเจ้าก็พากันไปเล่นไปเที่ยวกันนะฮะ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ครับผม วันนี้เป็นมื้อวันเสาร์ทางเมืองไทยเนาะนะครับ แต่ว่าทางนี้ยังเป็นวันศุกร์อยู่ครับพี่น้อง วันศุกร์ยามแลง อยู่นี่ก็บ่ได้จัดงานอีหยังหรอกครับพี่น้อง เขาก็มีจัดงานปีใหม่นะครับ สงกรานต์ก็มีนะครับ เขาก็จัดกันนะครับ แต่ว่าบ่ได้ไปครับนะฮะ เพราะว่าอากาศมันบ่เป็นตารดน้ำนะครับพี่น้อง จัดอยู่เมืองนอกเนาะ อากาศมันค่อนข้างเย็นอยู่เนาะนะครับ มันก็สิบ่คือกัน สวัสดีครับผม รับฟังจากหาดใหญ่นะครับ ชัดเจน ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะพี่น้อง สงกรานต์ปีนี้เนาะพี่น้อง ก็ยังว่าแหละครับพี่น้อง ในหลายประเทศนะ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน ติดกับประเทศไทย มันก็สิมีหลายประเทศนะครับ ลาว เขมร พม่านะครับ ก็มีสงกรานต์คือกันครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเรียกคนละอย่างกันนะครับพี่น้อง เรียกคนละอย่าง เรียกคนละภาษานะครับ แต่เรื่องการเคลมวัฒนธรรมนี่ก็มีส่วนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่มันมีกระแสอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่กัมพูชาเนาะนะครับ ที่เขมรก็มีการจัดการยิ่งใหญ่เหมือนกันนะฮะ ที่เขมรนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าเขมรเขาก็ตั้งเป้าเหมือนกันนะว่านักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวเขมรเขาหลายล้านคนนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็มาลุ้นดูนะ เห็นหนังสือพิมพ์เนาะ ในกรุงพนมเปญเขาเจ้าก็วาง ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีท่องเที่ยวของลาวอีกนะฮะ ในสามประเทศนี่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ ว่าในแต่ละประเทศ สามประเทศเนี่ย ประเทศไหนนะครับที่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดนะฮะ แล้วก็ที่ลาวนี่ก็มี ไปโปรโมทเนาะนะครับ Miss Universe ที่ว่าคุณแอนทองแอนจักรพงศ์นะครับ เจ้าของ Miss Universe ก็พาไป present ไปนำเสนอเกี่ยวกับลาวนะฮะ ก็รู้จักลาวมากขึ้นเนาะคนที่ไปเที่ยว เอาจริง ๆ นะไอ้ที่ไปเที่ยวลาวจริงๆอ่ะส่วนมากมีแต่นักท่องเที่ยวไทย นะครับ เหมือนปีที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวลาวนะครับ ตั้งล้านกว่าคนเนาะเมื่อปี 2023 นะครับ หลังโควิดนะพี่น้องครับ สิมีแต่นักท่องเที่ยวไทยหลายกว่าหมู่ นะฮะ ส่วนนักท่องเที่ยวมาจากชาติอื่นนะครับ พวกฝรั่งอะไรเงี้ยที่ไปเที่ยวลาวก็ถือว่าน้อยกว่านักท่องเที่ยวไทย นะฮะ ช่วงนี้ครับพี่น้องมีกระแสเนาะพี่น้องครับ กระแสก็คือเรื่อง แรงงานเนาะแรงงานลาวที่กลับไปบ้านเนาะพี่น้องครับ แรงงานลาวกลับไปบ้านช่วงนี้ก็ ช่วงสงกรานต์ ก็สิมีบริษัทในลาวหลายบริษัทนะพี่น้องครับ ที่เพิ่นมีลงการลงข่าวเมื่อวันที่ 9 เมษาที่ผ่านมานะครับ หนังสือพิมพ์เวียนเทียนไทม์นี่แหละนะครับ ลงหนังข่าววันที่เก้าบอกว่าทั้งบริษัทหลายบริษัทในลาวนี่จะขึ้นเงินเดือน นะครับ จะขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงาน พนักงานก็คือในโรงงานนี่แหละนะครับ จะขึ้นเงินเดือนให้แล้วก็ เพื่อดึงดูดไม่ให้คนลาวนี่นะครับ ให้คนลาวนี่กลับไปทำงานที่บ้านเกิดบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าขาดแคลนแรงงานนะครับ พี่น้อง หลายประเด็นเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายมือที่ผ่านๆมานะครับ นะฮะ สวัสดีพี่น้องครับทักทายพี่น้องสุขคนเด้อครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีปีใหม่น้ำนะครับผม ทางช่อง YouTube นะครับวิถีคนสองฝั่งโขง2นะครับ ในส่วนของYouTube ช่องใหญ่นะครับ วิถีคนสองฝั่งโขงหลักตอนนี้ก็ ทำรายการได้แล้วนะครับ ทุกคนนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าโดนทำโทษไป1อาทิตย์ก็ผ่านพ้นไป นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ ทีนี้ก็คือพูดถึงนะครับเรื่องการขึ้นเงินขึ้นค่าแรงนี่แหละครับที่ การขึ้นเงินขึ้นค่าแรงในสปป.ลาวนะฮะที่บริษัทที่เขาบอกว่าจะขึ้นเงินให้ นะครับ มันก็ยังไม่แน่นอนเนาะพี่น้องครับ ว่าจะได้ผลไหมคนลาวในประเทศลาวเนี่ย ยังจะทำงานในบ้านเกิดตัวเองหรือไม่นะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าขึ้นเงินเดือนให้พนักงานหรือคนทำงานในประเทศลาวเนาะ ขึ้นเงินให้สักเดือนหนึ่งสัก 5-6,000 บาท นะครับ ก็อยู่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้อยู่ได้นะ ถ้าต่ำกว่าประมาณ 4-5,000 บาทเนี่ยสัก 3,000 เนี่ยก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเดินออกจากบ้านเนี่ย <laughs> เดินออกจากบ้านไปเนี่ยก็ สินค้าไทยก็หมดเลยนะฮะ ในสปป.ลาวนะครับมีแต่สินค้าไทย ทีนี้ก็ทำให้เงินกีบที่เราเดือนหนึ่งล้านกว่า ล้าน 5 ล้าน 3 ก็ว่ากันไป ล้าน 8 ล้าน 9 ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ก็ยังไม่ถึง 3,000 นะครับ ผู้ใดสิอยู่ได้นะครับผม ทักทายพี่น้องครับผม ขอบคุณครับที่คอมเมนต์เข้ามา หวัดดี อะไรนะ ดำซ่า 007 นะครับ ที่เข้ามาทักทายนะครับผม ไปเที่ยวไหนครับ ดำเจ็ด ไปเที่ยวไหน บ่ได้กลับบ้านบ่ ในช่วงเทศกาลเนี่ยนะครับ ปีนี้เห็น FC พี่น้องในฝั่งไทยพูดเยอะเหมือนกันนะว่าที่เชียงใหม่ปีนี้คนน่าจะเที่ยวน้อยเนาะ เชียงใหม่นะครับ ในประเทศไทยตอนนี้ที่ปีนี้เชียงใหม่คนเที่ยวน้อย เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่อง PM เนาะนะครับ มีกระแสออกมานะ เรื่อง PM เรื่องอากาศนี่แหละครับ ไม่ดี อากาศเป็นพิษนะครับ ทางภาคเหนือ เชียงใหม่ปีนี้ก็ไม่ค่อยครึกครื้นนะฮะ ส่วนมากเขาก็จะหนีลงใต้กันนะครับ ส่วนในเขตกรุงเทพนะครับพี่น้อง กรุงเทพก็ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาตินะครับ คนกรุงเทพก็เยอะ แต่ว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยส่วนมากกลับบ้านนะครับ กลับบ้านในช่วงหยุดหลายๆ วันนะฮะ อะไรนะ FC คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอะไรนะ ขึ้น อะไรนะ ขึ้นจริงๆ ก็คงไม่ถึง 2-3 พัน สองสาม ขึ้นจริงๆ ไม่เกิน 2 ถึง 3 แสนกีบหรอกครับ เทพ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ผมก็คิดเหมือนกันนะ ที่ลงข่าวว่าจะขึ้นเงินเดือนให้กับคนที่ทำงานในลาวอะนะครับ ที่บริษัทที่เขาบอกว่าจะขึ้นเงินเนี่ย ผมมองว่าเต็มที่ก็เดือนหนึ่งน่าจะไม่เกินคนละ 200,000 หรือ 300,000 กีบนะฮะ โดยประมาณก็ไม่เกินคนละ 200-300 บาทต่อเดือนเนาะนะครับ 200-300 บาทต่อเดือน ไม่มีผลมากนะครับ ผมว่ามองว่าคนหลังจากเที่ยวสงกรานต์เสร็จนะครับ เที่ยวสงกรานต์แล้วก็กลับมากรุงเทพฯ คือเก่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ยิ่งประเทศไทยเนาะขึ้นเงินนะครับ ประเทศไทยเริ่มขึ้นเงินให้กับพนักงาน คนทำงานนะครับ คนไทย ค่าแรงตอนนี้หลายไปจังหวัดของไทย เดือนละเท่าไหร่นะ เอ้ย เป็นรายวันนะครับ วันหนึ่งเกือบๆ 400 แล้วนะครับ การขาดแคลนแรงงานในลาวก็ยิ่งแบบไม่มีทางนะฮะ ที่คนลาวจะกลับบ้านนะฮะ น้อยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะฮะ โบบินนะฮะ โบบินทักทายนะฮะ ทำไมคอมมิวนิสต์ถึงบริหารประเทศไม่ได้เหมือนจีนหรือเวียดนามนะฮะ มันเป็นอยู่ที่ตัวผู้นำนะครับ ผมมองนะครับ มันอยู่ที่ตัวผู้นำนะครับ เพราะว่าตั้งแต่หลังการปฏิวัติเนาะนะครับ การปฏิวัติยึดอำนาจมา 49 ปีนะครับ ตั้งแต่ลาวปฏิวัติมา ตอนนั้นก็คือตอนที่ปฏิวัติครั้งแรกก็บอกว่าจะให้คนลาวทุกคน นะครับ จะให้คนลาวทุกคนในประเทศลาวเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกัน สามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้มีสิทธิเท่าเทียมกันหมดนะครับ หลังปฏิวัติมาแห่งแย่ครับพี่น้องครับช่วงปฏิวัติมาประเทศลาวก็ยิ่งเป็นประเทศที่ถูกปิดนะครับ บางคนที่มองลาวมองจากภายนอกนะมองก็ลาวเงียบสงบลาวสวยงามนั่นนี่นะครับลองไปอยู่ลาวดูนะครับไปลองไปอยู่ดาว ไปอยู่ลาวดูแล้วก็ลอง ใช้ชีวิตอยู่ในลาวสักปีหนึ่งนะครับ อยู่แบบว่ารายได้ต่ำแล้วก็หางานทำไม่มีว่าจะอยู่ได้ไหมนะฮะ ถ้าคนที่ไปเที่ยวลาวนะครับโอเคนะครับขนเงินไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวไปเล่นไปพักผ่อนไปรีแลกซ์มันก็อยู่ได้นะฮะแต่ว่าคุณภาพชีวิตคนลาวที่อยู่ในต่างจังหวัดลาว นะครับรายได้ต่อวันนะครับหางานยังหายากเลยนะฮะในต่างจังหวัดนะครับผม ทักทาย FC ครับที่สามารถติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับสวัสดีปีใหม่ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะฮะ รับชมอะไรนะจากสตูลนะฮะ ขอบคุณครับผมนะฮะสวัสดีครับเทพโยจากอะไรนะ ฮอกไกโดนะครับผมจากญี่ปุ่นนะฮะขอบคุณครับนะ ก็ดีใจนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ช่อง YouTube เนาะ เปิดแล้วนะครับหลังจากโดนทำโทษไป1อาทิตย์ นะครับ1อาทิตย์นี่ก็ถือว่านานมากนะครับจากคนที่เคยไลฟ์สดซูมือเนาะพี่น้องครับ <laughs> ไลฟ์สดซูมือนะครับพอมาแบบบ่ไลฟ์สดแล้วมันก็มีปัญหาเด้นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้วันเสาร์เนาะพี่น้องครับทั้งเมืองไทยก็ยังมีคนทำงานอยู่ด้วยนี่นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ แต่ว่าทั้งแคนาดาก็ยังเป็นวันศุกร์อยู่ครับพี่น้องครับมื้ออื่นพุ่นละจังวันเสาร์ตอนนี้ก็ยามแลงนะครับ เคยไปเที่ยวแล้วนะครับเมาตอน นี้ไม่รู้ อะไรนะเคยไปเที่ยวอะไรนะเดี๋ยวนะเคยไปเที่ยวแล้วเมารถ แทบอ้วกถนนแย่เกิน ตอนไปวังเวียงตอนนี้ไม่รู้ว่าปรับปรุงหรือยังนะฮะก็อาจจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ดูไลฟ์สดเทพโย ตี 2เทพโยนี้ยังไม่นานเลยนะครับ เวลามันกลางวันเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านผมมันกลางวันเด้บ้านทางบ้านเจ้ามันเป็นกลางคืนเนาะตอนเช้านะครับ สวัสดีครับผมจากชัยภูมิขอบคุณครับนะ เอ้า พี่น้องเป็นหยังอีกนะครับ ตกพี่น้องครับ หล่นลงปุเลยเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ช่วงนี้การเดินทางนะครับ ในกรุงเทพนะครับผม กลับสู่ต่างจังหวัดนะครับ คิดว่าคือคนสิหลายเนาะนะครับ คือเห็นตอนกลับบ้านนะครับ ช่วงสงกรานต์เนี่ย กลับไปต่างจังหวัดเนาะ ออกจากหมอชิตนี่ นอนตื่นหนึ่งครับพี่น้อง นอนตื่นหนึ่งนะครับ ยังบ่ฮอดโคราชอยู่นะครับ ยังไม่ถึงโคราชนะครับ ต้องผ่าน กว่าจะผ่านวังน้อยนะครับ กว่าจะผ่านสระบุรีพี่น้องเอ้ยนะครับ คันเว้าแล้วเนาะ สำหรับคนที่มักกลับบ้านนะ ผมแนะนำเนาะ ใครที่ไม่มีรถนะ ใครที่ชอบกลับบ้านปีละครั้ง ต้องนั่งเครื่องจะดีกว่านะครับ มันก็ไม่แพงหรอกนะฮะ จองล่วงหน้าไว้สักเดือนหนึ่ง จองไว้ตั้งแต่เดือนมีนานะครับ ทีนี้ก็เดินทางง่ายนะ อันนี้ไปนั่งรถนี่บางทีก็ไม่รู้นะครับ รถก็ติด เครียดก็เครียดนะครับ อุบัติเหตุท้องถนนก็เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ ช่วงขับรถนะ ตั้งไอ้นะ อันนี้นะ ตั้งแต่นั่งรถอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับ พูดถึงนั่งรถบัส พูดถึงนั่งรถตู้ นั่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ในตอนที่อยู่กรุงเทพนะ นั่งรถตู้นี่โคตรอันตรายเลย จะบอกให้นะฮะ นั่งรถตู้นี่คือทุกครั้งคือรถตู้มันวิ่งเร็วเนาะ มันวิ่งเร็วแบบ โอ้โห โดยเฉพาะสายนั่นแหละครับ สายที่ผมเคยพูดนั่นแหละ กรุงเทพสระแก้ว กรุงเทพปราจีนบุรี สายนี้คือเร็วนะครับ สายนี้เขาสิขนคนเนาะพี่น้องเนาะ ขนคนจากกรุงเทพนะฮะ พวกไอ้คนที่ไปต่อบัตรต่อเบอร์นะครับพี่น้อง ใครที่ไปนั่งในสายนี้ก็จะรู้นะฮะว่ารถตู้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับเทพโยจากอุทัยธานี ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีตอนเช้านำเด้อครับพี่น้องทางเมืองไทยนะครับผม ทั้งอเมริกา ทั้งแคนาดา ตอนนี้ก็เป็นยามแลงครับ นะครับ เวลาตอนเย็น ตอนนี้เมืองไทยเกือบ 6 โมงเช้าแล้วครับผม ทำอาหารไป ทำอาหารทำบุญที่วัดนะครับ รดน้ำดำหัวเนาะ คนเฒ่าคนแก่นะ นึกถึงสมัยยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สมัยอยู่บ้านเนาะพี่น้อง อยู่ลาวเมื่อก่อนเนาะ สมัยยังน้อยเด้ ช่วงปีใหม่ สงกรานต์แบบนี้แหละเนาะ เด็กน้อยก็สิไปหาบน้ำเด้ ไปหาบน้ำ เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายสิไปหาบน้ำ หาบน้ำมาอาบให้คนเฒ่า หรือว่าไปตักน้ำใส่โอ่ง ตักน้ำใส่อูจั่งซี้นะครับพี่น้อง สมัยก่อนน่ะ ก็คือ เขาเอิ้นว่าอาบน้ำดำหัวผู้ใหญ่นี่แหละ รดน้ำดำหัว ตามก็ได้บุญเนาะพี่น้องครับ ล้างบ้านสิ ก่อนขึ้นบ้านใหม่สิแม่นบ่พี่น้อง ปีหนึ่งก็ล้างครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่นะครับ นั่งเครื่องไปก็ไม่มีรถใช้และ ค่าอะไรนะ ค่านิยมคนไทยคืออยากจะเอารถยนต์ไปอวดที่บ้าน เห็นข่าวว่าทองคำปลอมขายดีนะช่วงนี้นะครับ เอ้า ผมเห็นเขาลงข่าวนะ ผมเห็นเขาลงข่าวนะครับว่าตอนนี้ทองคำขึ้นนะ ที่เมืองไทยนะครับ ราคาตอนนี้มันตกอยู่ 40,000 พุ้นบ่ ต่อบาทหนึ่งนะครับพี่น้อง 40,000 ต่อบาทหนึ่ง เมื่อก่อน เมื่อหลายเดือนก่อนก็มันอยู่ที่ 30,000 กว่าเนาะ ตอนนี้นี่มันขึ้นมาเป็น 40,000 เลยเด้ นะฮะ ใครที่สะสมทองเนี่ยก็เอาไปขายได้เลยแหละนะครับ โคตรสบายเลยนะครับ ส่วนใหญ่นั่งเครื่องนะครับผม สวัสดีครับปีใหม่นะครับ ตกบ่อยเหลือเกินนะครับ ขาตั้งกล้องเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ แป๊บหนึ่งพี่น้องครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง FC บอกว่าเสียงหาย เสียงมายังครับพี่น้องครับ ค่าครองชีพที่ลาวแพงมาก คนลาวอยู่ได้ยังไง โอเคครับผม เสียงมาแล้วเนาะครับพี่น้องครับ บัดดียามเช้าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังเนาะ สวัสดีปีใหม่ครับผม พี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ สัญญาณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง เช็คสัญญาณก่อน เป็นยังไงบ้างนะครับ ปิดตัวนี้ก่อน ตกบ่อยครับ แม่นครับ <laughs> สวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะครับผม ผู้ใดฝากเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์นำนะครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องสิเว้าต่อเนาะ เรื่องค่าครองชีพเนาะ หลายๆ คนเนี่ยที่อยู่ใน สปป.ลาวเนาะ มี FC พี่น้องในฝั่งไทยเนี่ยก็ถามมาตลอดนะครับ ว่าเขาอยู่กันได้ยังไง ค่าครองชีพแพงขนาดนั้นนะครับ คนไทยบางคนไปเที่ยวลาวเนาะว่า เออ ค่าครองชีพพอๆ กับไทย บางทีสินค้าบางสินค้าก็แพงกว่าฝั่งไทยอีกนะครับ เขาอยู่ได้ยังไงนะครับ เจ้าก็ไปเบิ่งเขากินข้าวกินน้ำตั๊วพี่น้องครับ ไปดูในต่างจังหวัดของลาว เขากินยังไง เขาอยู่ยังไง ไปดู วันหนึ่งเขาใช้เงินนะครับ ในครอบครัวนะ วันหนึ่งในต่างจังหวัดลาว 100 เนี่ย กินทั้งครอบครัวเลยนะ ในวันหนึ่งอะนะครับ คุณภาพชีวิตการกินอยู่เขามันต่างกันครับพี่น้อง บักพริกก็ต้องปลูกเอง บักพริก บักเขือ ข้าวเหนียวนะครับ ก็บ่ได้ซื้อเนาะนะครับ เงินใน 100 เนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่ไปหาปูหาปลากินเองนะ 100 ก็ต้องไปตลาด ไปซื้อปลาซื้อปูมาป่นกินกันนะครับ ไอ้ผักลวกก็ไปเก็บเอาไงนะครับ ไอ้ค่าใช้จ่ายในลาวเนี่ยมันแพงก็จริงนะครับ แต่ว่าคนลาวเนี่ย นอกจากคนลูกเจ้าลูกนายเนาะ คนที่มีเงินเดือนน่ะ เขาเจ้าอาจจะไปกินได้นะครับพี่น้อง กินใช้ชีวิตได้โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นคนลูกคนจนเฮาทั่วๆ ไปมันยากนะครับพี่น้อง มันยาก เจ้าคิดเบิ่งแต่ว่า เอ้า คิดเบิ่งแต่ว่า คนเฒ่าคนแก่อยู่ลาวเนาะนะครับ คนเฒ่าคนแก่ที่ลูกหลานมาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย สังเกตไหม ถ้าลูกไม่ฝากเงินไปให้ก็คือกินด้วยความลำบากนะครับ กินด้วยความลำบาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วที่ลาวเนี่ย มันมีงานมากกว่าฝั่งไทยนะครับ ที่ลาวเนี่ยมีงานมากกว่าฝั่งไทย เดี๋ยวก็งานซองนั่น เดี๋ยวก็งานผ้าป่า เดี๋ยวก็งานเฮือนดีนะครับ เดี๋ยวก็งานแต่งงานนะครับ มันคืองานที่ลาวเนี่ย คือแค่งานใส่ซองอย่างเดียวเนี่ย งานบุงงานบวชที่ลาวเนี่ย ในแต่ละเดือนน่ะมันเยอะมากๆ นะครับ เงินบางทีพ่อแม่เราโอนไปให้พ่อแม่จากกรุงเทพนะครับ เดือนหนึ่ง 2,000 บาทเนี่ย แทบจะไม่พอกินเลยนะครับ คันเว้าถึงเนาะ เรื่องการดำนาคือกันนะฮะ ที่ลาวเนี่ยนะครับ ในช่วงที่เขาเกี่ยวข้าว เขาดำนาเนาะพี่น้อง เจ้าสังเกตบ่ ดำนาเนี่ย เขาจ้างกันนะ เขาจ้างกันเนี่ย 70,000 กีบ 70,000 กีบ 80,000 กีบนะครับ เต็มที่ประมาณ 120 บาท หรือถ้าบ้านนอกออกไปอีกก็วันหนึ่งแค่ 80 บาทนะครับ อันนี้นี่คือรายได้นะครับ เพราะว่าคนลาวเฮานี่ มันบ่มีรายได้ไงครับพี่น้องครับ มันไม่มีรายได้ที่แบบเหมือนกับประเทศอื่นเขาที่เราจะต้องไปซื้อนั่นซื้อนี่ด้วยตัวเองนะครับ บางคนเห็นบ่ ในต่างจังหวัดลาวเนาะ ซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของจีน เห็นไหมครับ ของจีนที่มันถูกๆ นะครับ ที่เขาไปขาย 3,000 บาท 2,500 1,700 1,300 นะครับ ในต่างจังหวัดของลาวก็จะว่างขายกันเยอะแยะเลยนะครับ ถามว่ามันถูก มันก็เหมือนของแท้นะ ดูรูปร่างนะครับ บอดี้มันก็เหมือนของแท้นะครับ แต่พอไปซื้อมันก็ไม่มีคุณภาพนะฮะ ซื้อไปก็เสียเงินนะครับ เสียเงินซื่อๆ นี่แหละ คิดไปคิดมานะครับพี่น้องครับ คนที่เป็นเจ้าเมืองเจ้าแขวงในลาวเนาะ เป็นเจ้าเมืองเจ้าแขวง คนที่มีตำแหน่งดีๆ เนี่ยนะครับ ถ้าไม่โกง ถ้าไม่คอร์รัปชันนะครับ เงินเดือนเนี่ยไม่สู้เท่ากับคนที่มาทำงานที่กรุงเทพด้วยซ้ำนะ คนที่มาเป็นแม่บ้านที่ประเทศไทยนะ เป็นแม่บ้าน ทำงานสวน หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในเมืองไทยเนี่ย รายได้ดีกว่าคนที่ทำงานที่ลาวประมาณ 3 เท่านะครับ โดยประมาณนะ เทพโยไม่พักผ่อนบ้างหรือครับ ช่วงนี้เห็นจัดยาวๆ บ่อยๆ นะฮะ ไม่ได้จัดนะทุกคน ไม่ได้ไลฟ์สดตั้งหลายวันเนาะ 6-7 วันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เลิกงานมานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบๆ 5 โมงนะครับ หวัดดีปีใหม่ทุกคนครับผม พี่น้องกลับมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์นำครับพี่น้องทุกคนนะครับ FC คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เทพโยสมาร์ทโฟนของจีน ขายในประเทศคอมมิวนิสต์ลาว ส่วนใหญ่ของปลอมหรือเปล่า ของปลอมครับ อย่าไปว่าแต่ตอนนี้นะครับ อยู่บ้านข่อยเองเนี่ยครับพี่น้อง อยู่บ้าน อยู่ครอบครัวข่อยนะครับ ลุงป้าอาวอาที่ใช้ตอนนี้ครับ ก็ไปซื้อของจีนที่ตลาดนั่นแหละครับ เครื่องหนึ่ง 3,500 4,000 จะสิเอา iPhone ก็ได้ครับ iPhone เหมือน iPhone 15 เลยแหละ เหมือน iPhone 15 เหมือน iPhone 14 Pro Max นะครับ แต่ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ 3,500 4,000 นะครับ ผู้ใดสิมีเงินซื้อขนาดนั้นครับ ผมถามเนี่ย ในประเทศลาวนะครับ iPhone เนี่ย